มาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ อยู่ในสวน ฝนตกลิ้น เอ่อ ลิ้น ก็ ทำงานบ่ได้แล้วนี่ แบบนี้คือ ตกพอกำกาเนี่ยนะ สิแห้งก็บ่แห้งสิค่อยแหน่ก็บ่ค่อยก็ พอ น้ำก็ย่อยใช้ค่าอยู่นี่พี่น้อง ออกไปก็เปียกพุ่นละ อืม เลยบ่ได้ทำงาน เพิ่งเริ่มตกลงมานี่แหละฝนก็ได้ เลย ตอนนี้ เที่ยงแล้วล่ะเดี๋ยวเลยสิทำกับข้าวกินกันนี่พี่น้อง ไปหาหน่อไม้มาบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนไปหาหน่อไม้ฝนมันตกพี่น้อง ก็เลย นี่ละ ได้หน่อไม้มาเนี่ย อืมพูดอ่ะ
เขาสิ
ของอาญะเลยเนี่ยหน่อไม้เนี่ย
เขาสิกินมาหา
กำลังฮ้อนอยู่เนี่ย
โอ้หน่อไม้ออกหลายก็เหนียวมือเฮ็ด้ให้เจ้าของ
โอ หน่อไม้ออกหลายเออพูดอ่ะ
ดีใจแน่
กองอากยากเลย กำลังฮ้อนหน่อไม้อยู่ใต้ไอ้เถียงนี่ละ อืม
บ่แม่นเก็บเห็ดขอ
อัน ฮ้อนแล้วก็มี พี่ตุ้มฮ้อนแล้วก็ได้
ว่าเขาเห็นทางมันสิมา
อ่าเต็มถงเลย อันนี้ฮ้อนแล้วนี่อันพูดกำลังฮ้อนอยู่
โอ้ไทยมันต้มเนี่ยนะ
พูดอ่ะ อันนี้ก็เลยว่าสิตำบักแตง กินกับต้มหน่อไม้เนี่ยทำตัว เอออาหารเที่ยงมื้อนี่ อืมหาหน่อขาวๆอ่อนๆต้มกินกับตำบักแตงเลย ก็สิพอได้อยู่นะ
มันกินกันนะ
เออ โอ้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้นั่นก็สิต้ม
หลายอยู่แย่บ่
ไว้ ใส่ถุงไว้ก็สิเป็นตะกินอยู่นี่ ถนอมอาหารไว้
เขาอยู่เขาอ่อนก้อนเลยเนาะ
น้ำหวยน้ำห้องไทยนี่ครับก็บอกกันเนี่ย
อืม เอามือก็หาอยู่เลาะนี่ละ เลาะไอ้สวนเลาะ ให้นี่ละ ก่อนหน่อไม้มันก็หลายอยู่เนี่ยอยู่หัวไอ้เนี่ยซึ่งก็ มีแต่ปลาหน่อไม้ละเนี่ย เอออยู่เลาะให้เลาะนี่ไปเนี่ย หน่อไม้ไรหน่อไม้ไรเนี่ย
ไม่ออกแล้ว
ทางเลาะสวนนี่มีแตะก่อหน่อไม้ไร่ เต็มอยู่นี่
เราถึงมากเลย
อ่าส่วนหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็ไว้ก่อน ตอนนี้บ่กินหน่อไม้ไผ่เลี้ยงกินหน่อไม้ไร่ซะก่อน หน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็เดี๋ยวก็ค่อยไปเอามาเผาไว้
โอ้ยมากแต่สิไม่ได้น้องไม่หรอกนะ
สวนก็บ่ได้ ห่อบ่ได้ทำงานดอกพี่น้องมื้อนี้บักสีดาก็ได้ ฝนตก ต้มหน่อไม้อยู่นี่ กินกับตำบักแตงอาหารเที่ยง โอ้ต้มหน่อไม้ก็ได้ มีแตะนอขาวๆฟดอ้วกๆอยู่นี่
มาเด้อพี่น้อง
อ่าเดี๋ยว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 ตำบักแตงก่อน กำลังสับบักแตงอยู่ เนี่ย
พี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้
สับบักแตงสับบักแตงแล้วก็
อ
ตำเท่าละล่ะ เออตำบักแตง เออกินกับต้มหน่อไม้
เนื้อ
อ่าอาหารพื้นบ้านเฮา
เนื้อกับแกง เนื้อกับแกงก็ไม่
<laughs> มื้อแลงมื้อแลงก็ <laughs> บ่แน่
เออมาสิอยาก นอนบ่ทันเรื่องสิอยากเลย
ตำบักแตง อ่าก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ยต้มหน่อไม้กะละมังบักใหญ่นึง
วนแก้วอ่ะโว้ย
<laughs> ปลาแดกบองอีก
แดงเป็นครึ่งวะ
อ่า
แรงใจวาย
อ่า
เห็นบ่ กินข้าวเมื่อนานหรือบ่
ฮ้อนเยอะเอา เบิ่งรถพี่น้อง เอออาหาร พื้นบ้านอีสานเฮา
เชียง
เออนี่ละอืม ปลาร้าบอง ต่อไป โอ้สีสันเป็นตาแสบใสเถอะล่ะ
<laughs>
โอ้
กินด้วยกันค่ะ
เออนั่นกินข้าวปลาพี่น้อง
มากินด้วยกัน
เออก็อยู่ปลาอีหลีล่ะ หน่อไม้อันหัวเผาก็มีพี่น้องบ่ทันได้ต้มเด้อเนี่ยกินสดๆ
ต้มแล้วเด้
เออหน่อไม้ไร่ก็โอ้หน่อบักขาวๆ เออใส่ปอกมาเบิ่งจักหน่อมึงดู หน่อขาวๆนี่มันเป็นตากินกับตำบักแตงแซ่บบ่
เอ้ยถุงขยะเด้อ
โอ้ โอ้พุ่นน่ะ อาหาร
อ๋อคือน้ำบ่เป็นตาแซ่บแท้
มีฮอดอาหารทะเลอยู่ทั้งภูเขาก็ได้พี่น้องอาหารทะเล ปลาทู โอ้ยแซ่บแซ่บ มาแล้วก็เบิ่งจะค้ำกันตำบักแตงนี่มันสุดยอดบ่ โอ้ ปุ่นน่ะหน่อไม้ก็ได้ โอ้
เออมือเย็นแล้ว
โอ้ โอ้ย ยำแกงเนาะ
มักแล้วไม่เป็นคนที่คือ
แซ่บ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  หน่อไม้ก็ปุ่นน่ะ มีแต่หน่อขาวๆงามๆ โอ้ อืม แซ่บหอม มาพี่น้อง อืม กินข้าวกับตำบักแตง
เขาเห็นเขาของนี้
อืมกับปลาร้าบองน้ำกัน อืมโอ้ย อืม
ต้มหน่อไม้
อย่างอื่นก็บ่เท่าใดดอกเนี่ยต้มหน่อไม้เนี่ย แซ่บคักต้มหน่อไม้เนี่ย
บอกหน่อไม้มันยังไงมันใส่ไปป่ามาไทย
โอ้ ย โอ้เจริญอาหารอยู่ มาเด้อมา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 กินข้าวน้ำกันมาเนี่ย กูน่ะ ว่าสดเอาตำบักแตงต้องสดตัว อืม สดน้ำตำบักแตงกับต้มหน่อไม้ เข้ากันดังปั๊บ
เออมึงก็ได้โดนแท้ ตัวนี้
อ
มือมือมันเหมือนื
ม
เรามานั่นน่ะกินเขากินเหล้ากินเหล้า
โอ้ย
ไม่โทษศัพท์อ่ะ
ก็แซ่บอยู่กินข้าวปลาน้ำกันสามคนนี่พี่น้อง นะ อืมอยู่เถียงนี่ละอยู่สวนนี่ละ อืมในป่าปักสีดานี่ละ อืมกินไปแล้วก็ฝนตกพำๆฝนตกลิ่นๆโอ้
เป็นตัว เป็นตัวกาแฟ
แซ่บคัก อ่ามาพี่น้องมา แซ่บ โอ้ยโอ้ย
นี่เขาจะมาเลี้ยงมันเพราะมันเป็นตัว
ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ไปแล้วครับโอ้ยขออนุญาตกินตำบักแตงกับต้มหน่อไม้กันพี่น้องบาดนี่แซ่บหลาย